สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุด ศิริเจริญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรัก ความเมตตาความจำเริญ จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านพี่น้อง ที่ร่วมรับฟังทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เรากลับมาพบกันนะครับมาพูดคุยกันในเรื่องราวศาสนาของเรา อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่อง มารยาทในหลักการศาสนา การสวมใส่เสื้อผ้าของเราทุกวันเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์ให้ริสกีเรา ในการมีเสื้อผ้า สวยๆใส่เพื่อปกปิดเอาเราะห์ของเรา ทีนี้มารยาทในการสวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยนะครับเราควรจะมีมารยาทอย่างไร เราควรที่จะ ใส่เสื้อผ้าแบบไหนถึงจะมีมารยาทในหลักการศาสนาของเรา การใส่เสื้อผ้านะครับถือว่าเป็นริสกี เรามีชุดสวมใส่มีเสื้อผ้าใส่ อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์ให้เนียมัตกับเราท่านทั้งหลาย การใส่เสื้อผ้าของเราเนี่ยนะครับ หลักการอิสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ท่านหญิงอาอิชะห์ อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ จะรู้ว่าการอยู่บ้านของท่านนบีปฏิบัติอย่างไรเรื่องราวในบ้านต่างๆซึ่งคนที่จะรู้ได้ดีก็คือบรรดาภรรยาของท่านนบี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับชอบ ในการที่จะ สวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยเวลาใส่เสื้อผ้านบีบอกว่าให้ใส่ มือขวาก่อน สวมใส่อะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าหวีผมนบีชอบที่จะทำข้างขวาก่อน นะ อันนี้เป็นสุนนะห์ของท่านนบีอะไรที่เป็นสุนนะห์แล้วเราปฏิบัติตามเราได้ผลบุญพี่น้อง นะครับ ทีนี้การเสื้อผ้าในปัจจุบัน นี้เนี่ยนะครับมีมากมายหลากหลายเหลือเกินให้เราได้เลือกกัน ให้เราได้ซื้อกันบางทีเนี่ยนะครับ ตัดชุดชุดหนึ่งเนี่ยออกแบบโอ้โหนะพี่น้อง เอาให้สวยที่สุด ทีนี้ไอ้ชุดที่เราใส่ที่เราบอกว่าสวยที่สุดเนี่ย กับมุมมองในหลักการศาสนาของเราเนี่ยเขามีมุมมองอย่างไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมีหะดีษที่บันทึกโดยอบูดาวุด ละอะนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัรรอจุละ ยัลบะซุลิบซะตัลมัรอะห์ เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย บางทีผู้ชายสุภาพบุรุษชอบที่จะเอาเสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่ หรือ สุภาพสตรีชอบที่จะเอาเสื้อผ้าผู้ชายมาใส่ เอาแหละ จุดประสงค์เราต้องการปกปิดเอาเราะห์แต่การที่เราสวมใส่ ผู้ชายสวมเสื้อผ้าเหมือนสุภาพสตรีหรือสุภาพสตรีไปสวมเสื้อผ้าเหมือนกับสุภาพบุรุษอย่างนี้เนี่ย หลักการอิสลามเราว่าอย่างไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างนี้นะครับมีรายงานจากหะดีษว่าอย่างนี้ ละอะนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีเนี่ยได้สาปแช่ง สาปแช่งไงครับ อัรรอจุลา สาปแช่งผู้ชายซึ่งที่ยัลบะซูลิบซะตัลมัรอะห์ สาปแช่งผู้ชายที่เขาชอบที่จะสวมใส่เสื้อผ้าของผู้หญิง วัลมัรอะตาตัลบะซูลิบซะตัรรอจุล และนบีจะสาปแช่ง ผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวคล้ายกับผู้ชาย นะ เพราะฉะนั้น การที่คนผู้ชายไปใส่เสื้อผ้าผู้หญิงหลักการอิสลามไม่อนุญาต หรือคนที่เป็นผู้หญิง ไปสวมใส่เสื้อผ้าของคนผู้ชายอิสลามก็ไม่อนุญาตอีกเช่นเดียวกันเพราะนบีเนี่ยสาปแช่งเลยนะครับ การที่เรามีเสื้อผ้าสวมใส่นะครับพี่น้อง หนึ่งในมารยาทจากการสวมใส่เสื้อผ้าเลยคือเราจะต้องรู้สึก ถึงเนียมัตความโปรดปรานที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ประทานให้เรา และเสื้อผ้าที่มาใส่เนี่ยพี่น้อง วะอัยยะกูนะซาติรอนมุฮตะชิมัน จะต้องเป็นเสื้อผ้าที่ปกปิดเอาเราะห์ ปกปิดเอาเราะห์ คำว่าเสื้อผ้าที่ปกปิดเอาเราะห์เนี่ย ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเอาเราะห์คืออวัยวะ ที่พึงสงวนจะต้องปิด แปลง่ายๆว่าเอาเราะห์ก็คืออวัยวะที่เราจำเป็นจะต้องปิด สำหรับสุภาพสตรีก็คือทุกส่วนของร่างกาย ผู้หญิงจำเป็นจะต้องปิดทุกส่วนของร่างกายยกเว้นใบหน้ากับฝ่ามือพี่น้อง เราอาจจะปกปิดเอาเราะห์คุมฮิญาบแต่ใส่เสื้อแขนสั้นอันนั้นไม่ได้ นะ เอาเราะห์ต้องปกปิดทุกส่วน เวลาจะออกนอกบ้านนะครับ สุภาพสตรีไม่ต้องแต่งสวย แต่งสวยเนี่ยแต่งอยู่ที่บ้านได้แต่งให้สามีได้ ชมแต่งให้สามีได้ชมเชย อันนั้นแต่งสวยจะแต่งชุดขนาดไหนจะ เว้าตรงไหนเว้าได้ทั้งหมดเลย จะทาปากทาแป้งทาได้ทั้งหมด แต่การที่สุภาพสตรีจะออกไปนอกบ้าน ไม่อนุญาตให้แต่งสวย การออกนอกบ้านจะต้องปกปิดให้มิดชิดไม่ใช่ไป โชว์ของที่มันสวยๆของที่เราสวยๆเก็บไว้โชว์ที่บ้าน นะ บางทีเราเนี่ย ทำย้อนกันกับหลักการศาสนาของเรา อยู่ที่บ้านเนี่ยอัลลอฮ์ใส่เสื้อผ้าเก่าๆสามี มองแล้วเนี่ย ไม่มีความ ยินดีเลย อย่าลืมนะครับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สุภาพสตรีนบีถูกถามนะครับว่าหญิงประเภทไหนที่เป็นหญิงที่ดีที่สุดนบีบอกว่า อัลลตีตะซุรรุฮูอิซานะซร หญิงซึ่งที่เป็น บุคคลที่เวลาสามีมองไปยังนางเนี่ยสามีรู้สึกดี อันนั้นคือหญิงที่ดี แต่เวลาออกนอกบ้านเนี่ยโอ้โหแต่งตัว ใส่ชุด นะ สวยๆ ทาแต่งหน้าไอ้แบบนี้เนี่ยต้องอยู่ที่บ้าน เวลาเราออกนอกบ้านนะครับพี่น้องเราจะต้องปิดให้มิดชิด ไม่ใช่เปิดเพื่อให้คนอื่นมอง นะ เราต้องนำหลักการอิสลามมาใช้ซาติรอนมุฮตะชิมัน บะอีดันอันอิซฮาริลเอารอต จะต้องเป็นเสื้อผ้าที่ปิดเอาเราะห์แล้วก็จะต้องห่างจากการเปิดเอาเราะห์ ปิดเอาเราะห์เนี่ยจะต้องเป็นเสื้อผ้าที่ ใส่แล้วมองไม่เห็นผิวหนัง เสื้อผ้าอะไรก็ตามแต่ที่เราใส่แล้วเรามองเห็นผิวหนังอันนั้นว่าเรียกว่า ไม่ถือว่าปิดเอาเราะห์ ใส่เสื้อผ้าบางๆอย่างเนี้ย อันนั้นไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การใส่เสื้อผ้าพี่น้องนบี หลักการศาสนาของเราเนี่ย บอกให้เราปกปิดเอาเราะห์ งั้นคำว่าปกปิดเอาเราะห์เนี่ยเราใส่เสื้อผ้าแล้วจะต้องไม่มีใครมองเห็นสรีระของร่างกายของเรา แต่ชุดปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ เวลาใส่ไปแล้วปิดก็จริงแต่ว่าเห็นเว้าเห็น ส่วนโค้ง ทุกส่วนเลย หมายถึงว่าเสื้อผ้านั้นเป็นเสื้อผ้าที่ รัดรูป ถ้าใส่เสื้อผ้ารัดรูปเนี่ยนะครับไม่อนุญาต เพราะ มันจะต่างอะไรกันกับว่าการปกปิดเอาเราะห์คือการที่เรานั้น ไม่ให้คนอื่นเห็นสรีระไม่เห็นร่างกายของเรา แต่การที่เราใส่เสื้อผ้าแล้วจนทำให้คนอื่นเห็นสรีระไปใส่เสื้อที่มันคับแคบใส่เสื้อที่มันรัดรูปอย่างนี้น่ะเห็น รูปร่างทั้งหมดเนี่ยอันนั้นไม่ได้ ศาสนาไม่อนุญาตให้ใส่เสื้อผ้าที่ รัดรูปนะครับ ต่อมา การใส่เสื้อผ้าหนึ่งในมารยาทก็คือวะมินอาดาบิฮีอาดามุตตะบาฮีบิฮีวัลมุรออาต เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เนี่ยจะต้องไม่ไปอวดโอ้กัน ไม่โอ้อวดกันว่าเรามีเสื้อผ้าสวย เราอย่าลืมจุดประสงค์หรือ ความหมายของ การสวมใส่เสื้อผ้า จุดประสงค์ก็คือเพื่อปกปิดเอาเราะห์ เวลาเราสวมใส่เสื้อผ้าที่มันดูสวยจนกระทั่งเวลามองเดินผ่านใครต่อใครไปเนี่ย ทำให้คนที่ ไม่ใช่สามีของเรา หรือคนที่สามารถแต่งงานกับเราได้เวลาเราเดินไปเนี่ยเขามองแบบนี้อันนี้ไม่อนุญาตเพราะจะเกิดฟิตนะห์ นะครับ เอาแหละเราอาจจะชอบ แต่ไม่มีเจตนาที่จะอวดใครอันนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ก็ดูให้มันเรียบร้อย นะ ให้เรียบร้อยให้ดี เวลาเราจะสวมใส่เสื้อผ้านะครับพี่น้องเราจะต้อง กล่าวนามชื่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่านดุอาทุกอย่างมีดุอาให้อ่าน นะ วะมินอาดาบิฮี และส่วนหนึ่งจากมารยาทในการสวมใส่เสื้อผ้าอีกเช่นเดียวกันอัตตัสมียะตุลิลลาฮิตะอาลา คือการที่เรานั้นจะต้อง กล่าวนามชื่อขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตอนไหนครับ อินดะลุบซิฮีในตอนที่เรากำลังสวมใส่เสื้อผ้า อัลลอฮ์พี่น้องลองนึกดูนะ อัลลอฮ์ให้เรามีเสื้อผ้าสวมใส่ ต้องขอบคุณองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ แล้วก็ เราจะต้องขอดุอา เวลาเราสวมใส่เสื้อผ้านะครับ ขอดุอาว่ายังไงครับอัลลอฮุมมะ ละกัลฮัมดุอัลขอองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละกัลฮัมดุ การสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นสิทธิ์สำหรับองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นะ ขอดุอาต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีกะซานี การสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นสิทธิ์สำหรับองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลซีกะซานีบุคคลซึ่งที่พระองค์ได้ ให้ฉันมีเสื้อผ้าสวมใส่ มาอุวารีบิฮิเอารอตี ซึ่ง ให้มาปกปิดเอาเราะห์ของฉัน วะอัตจัมมะลุบิฮิฟีฮายาตี และฉันก็ได้ทำให้มันมีความสวยงามด้วยกับเสื้อผ้าที่พระองค์เนี่ยให้ฉันสวมใส่ในชีวิตของฉัน ขอดุอาต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การใส่เสื้อผ้า จะต้องเป็นเสื้อผ้าที่มีความ สะอาดนะครับวะอัยยะกูนัลลิบาซูนะซีฟัน ตอฮิรอน จะต้องเป็นเสื้อผ้าที่มีความสะอาด นะดูนะอิสรอฟินเอาอิฮมาเลน อย่าสุรุ่ยสุร่าย ในการ สวมใส่เสื้อผ้า เราไม่ต้องไปตาม เปลี่ยนทุกปีก็ได้ เสื้อผ้าที่เรามีอยู่เราสวมใส่ให้หมดก่อน บางทีนะครับ จะถึงเดือนรอมฎอนจะถึงวันอีดอีกแล้ว ซื้อเสื้อใหม่ตัดชุดใหม่ อ้าวเดี๋ยวอีดใหญ่อีกแล้ว อีดใหญ่อีกแล้วตัดชุดใหม่ แปลว่า ตัดชุดละตัวเดือนอีดละตัวอย่างนี้เนี่ยมันเกิดความสุรุ่ยสุร่ายพี่น้อง ตัดมาทีเดียวก็ใส่ทีเดียว เดี๋ยวไปงานนั้นเอาตัดชุดไปอีกงานหนึ่งตัดชุดใหม่เกิดการสุรุ่ยสุร่ายพี่น้องอัลลอฮ์ไม่รัก นะองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ว่า กูลูวัชรบูวะลาตุสริฟูอินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีน พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงกินจงดื่มไปเถอะ แต่ว่าวะลาตุสริฟู แต่ว่าพวกท่านจงอย่าสุรุ่ยสุร่ายอินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีนแต่ว่าองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รักคนที่สุรุ่ยสุร่ายเพราะฉะนั้นเราจะเป็นบ่าวที่องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเนี่ยเราจะต้อง ปฏิบัติ ในสิ่งที่พระองค์เนี่ย ทรงใช้เรา นะ พระองค์ใช้อะไรเราปฏิบัติในสิ่งนั้นนะครับ อย่าสุรุ่ยสุร่ายชุดที่มีอยู่ในตู้นะเราเอาออกมาใส่ให้หมดก่อน อย่าเพิ่งไปตัดใหม่อย่าเพิ่งไปซื้อใหม่ นะบางทีเนี่ยเราซื้อถ้าเราซื้อทุกงานเลยเนี่ยอัลลอฮ์ตู้ไม่มีจะใส่ บางคนบ่นอย่างนี้นะครับพี่น้อง บ่นว่า ตู้เสื้อผ้าไม่มีจะใส่เสื้อผ้า จะมีใส่ได้ยังไงล่ะพี่น้องก็ซื้อทุกงาน มีงานแต่งทุกอาทิตย์ก็ซื้อกันทุกอาทิตย์ตัดกันทุกอาทิตย์ ตู้คงไม่พอหรอก เพราะฉะนั้น เราอย่าไปสุรุ่ยสุร่ายในการสวมใส่ นะ จุดประสงค์เพื่อที่เรานั้นจะได้ ปกปิดเอาเราะห์ของเรา ส่วนเอาเราะห์ของคนที่เป็นสุภาพบุรุษก็คือตั้งแต่สะดือจนกระทั่งถึงหัวเข่า การสวมใส่เสื้อผ้าที่ดีที่สะอาดนี่ก็เป็นฮักเป็นสิทธิที่เรานั้นจะต้องให้กับร่างกายของเราเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่า ใส่ไปไหนก็ใส่ชุดเก่าๆขาดๆแบบนั้นอันนั้นไม่ได้ เราก็ต้องดูให้เหมาะสมว่าเราควรจะใส่เสื้อผ้าอย่างไรควรจะแต่งตัวแบบไหนนะครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นคนที่ดูดีสะอาดสะอ้านเพราะศาสนาเรานบีเนี่ยสั่งให้เราเป็นคนที่มีความสะอาด นะ อย่าใส่เสื้อผ้าเพื่อที่มาโอ้อวดกัน อย่าใส่เสื้อผ้าที่มันคับแคบที่รัดรูปจนกระทั่งเห็นสรีระของเรา อันนั้นไม่อนุญาตไอ้เสื้อผ้าที่รัดรูปเนี่ยเราซื้อมาได้แต่ว่าใส่ให้ไอ้บังที่บ้านเราดู นะ จะเอาเว้าจะเอาโค้งขนาดไหนสั่งร้านตัดแต่ใส่ให้ไอ้บังที่บ้านเราดูได้อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใส่นอกบ้านเมื่อไหร่นะอันนั้นเกิดปัญหาทันทีนะครับเพราะหลักการอิสลามของเราเนี่ย ไม่อนุญาตนะเพราะฉะนั้น เราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ ปกปิดเอาเราะห์ของเราจุดประสงค์ในการสวมใส่เสื้อผ้าอ่านดุอาขอบคุณองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ให้เรานั้นมีเสื้อผ้า ได้สวมใส่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับก็อยากจะฝากกับบรรดาพี่น้อง ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมัอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ดาวุด ศิริเจริญ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์